สวัสดีครับจากช่อง Audioabout นะครับดำเนินการโดยบริษัท Heaven Better จำกัดจำหน่ายระบบเสียงระบบภาพกล้องวงจรปิด สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำสินค้าของยี่ห้อ Yamaha ส่วนสินค้าจะเป็นอะไรรุ่นอะไรตามไปดูกันเลยครับ หน้าตานี้ เป็นมิกเซอร์ครับมิกเซอร์เป็นรุ่นนี้ MG12XU แล้วก็ข้อมูลคร่าวๆก็จะมีดังนี้นี่ D-Pre Pre ก็คือ D-Pre สำหรับช่องไมค์ของแต่ละช่องครับมี ตัวแผงตัววงจร D-Pre อยู่ด้วย One Knob Compressor มี One Knob ก็ตัวนี้หมุนปุ่มเดียวครับหมุนปุ่มเดียวใช้งาน ตัวคอมเพรสเซอร์ได้เลย มีเอฟเฟกต์ digital effect ครับมีเยอะแยะเลย24 โปรแกรมตรงนี้ แล้วก็ตัวโครงโครงตัวนี้เป็นโลหะแข็งแรงแข็งแรงทนทาน แล้วก็นี่ Universal Power Supply ก็คือสากลสากลเลยตัว Supply ภาคจ่ายไฟของเขาก็เป็นสากล แล้วก็ตัวนี้เป็นของแถมครับเป็นโปรแกรมแถมไปให้ก็เป็นโปรแกรม Cubase มี บันทึกเสียงเป็นโปรแกรมบันทึกเสียงก็สามารถบันทึกเสียงได้ ความละเอียดที่ 24 บิตแล้วก็ 192 กิโลเฮิรตซ์ ก็จะดีกว่า CD ฮะ CD นี่ก็คือมี 16 บิตอย่างเงี้ย CD เสียงดีแล้วยัง 16 บิตแต่ตัวนี้ 24 บิตก็ถือว่าโอเคมากเลยแต่ก็ยังว่าถ้ายิ่งความละเอียดเยอะข้อมูลก็เยอะตามฮะมันก็จะมีปัญหาเรื่องของพื้นที่เก็บ อันนี้ก็ทำออกมาเป็น ความละเอียดนี้ แต่หูเราจะฟังออกหรือเปล่า ก็อีกทีหนึ่งนะก็คือ CD นี่ก็โอเคแล้วตัว 24 บิตเนี่ย 16 บิต 24 บิตแตกต่างกันไหมก็เราจะฟังไม่ออกก็ได้ หน้าตาแบบตรงๆกันครับก็จะมี อันนี้ก็คือปุ่มไมค์ 1 2 3 4 ไมค์ combo ใช้ได้ทั้ง XLR แล้วก็ตัว phone jack ส่วน 2 ตัวนี้ 2 ช่องนี้ก็จะเป็น ใช้ เป็น หรือจะไปใช้เป็นไมค์ก็ได้ในช่อง 5 ช่อง 6 ช่อง 7 ช่อง 8 เป็นไมค์ก็ได้เป็น ช่องไลน์สัญญาณพวกสเตอริโอฮะนี่ฮะ LR LR ก็จะมี เป็น XLR อย่างเดียว ถ้าเราใช้ไมค์จะใช้ไมค์ช่องนี้ก็เสียบเอาช่องเดียวก็ได้ใช้ได้อยู่ แล้วก็มาถัดมาปุ่ม pad คือการลดสัญญาณลงอีก 26 dB ก็คือสัญญาณแรงพวกสัญญาณพวก กีตาร์อย่างเงี้ยมาแรงๆเราก็ ถ้าไม่ได้ปรับลดตัวนี้เสียงมันก็จะแตก ปุ่ม HPF คือปุ่มนี้คือปุ่ม ตัด สัญญาณที่ต่ำกว่า 80 ลงไป ก็คือสัญญาณเสียงทุ้มฮะ ใช้ในกรณีที่เราใช้ไมโครโฟน ไม่ให้มีเสียงทุ้ม เสียง อึมๆซึ่งถ้าใช้ไมค์แล้วเราต้องการให้ไมค์ เสียงมันชัดเจนใส แล้วก็กดตัวนี้ลงไป แล้วก็ ตัวนี้เป็น gain ก็คือการปรับ ความแรงของสัญญาณนะ ไมค์เข้ามานี่สัญญาณอ่อนเราก็จะปรับขึ้น เพื่อ ให้สัญญาณได้ดีพอที่พอจะขยายนำไปขยายต่อ สัญญาณจะได้ไม่แตก สัญญาณเบาเกินไปอ่ะเมื่อสัญญาณเบาเกินไปปุ๊บเราปล่อยออกไปสู่ ระบบ ออกสู่ลำโพง เราก็ต้องเพิ่มพยายามจะเร่งไอ้ตัว สไลด์ มันก็จะทำให้ เสียงที่ออกไปนี่ก็จะมีเสียงรบกวนเยอะ แล้วก็ปุ่มตัวนี้เป็นปุ่ม คอมเพรสเซอร์ใช้บีบอัดสัญญาณก็ เช่นสัญญาณ เสียงพวก กลองฮะพวกกลองมันมีเสียงกระแทกกระทันอยู่แล้ว ตัวนี้ ก็ช่วยได้หรือเสียงร้องเสียงร้องของเพลงร็อกฮะก็จะมีเสียงเบาบ้าง หนักบ้างกระชากบ้างตัวนี้ช่วยได้ แล้วก็ปุ่ม EQ ปรับทุ้มกลางแหลมทั้ง3ปุ่มก็ปรับตามใจชอบครับ ปุ่มนี้เป็น ปุ่ม aux ก็คือสัญญาณเสียงแหล่งเสียงต่างๆทั้งหลายฮะ ที่เราผสมมาแล้ว ก็มาปุ่มนี้เราก็จะส่งออกตัวนี้ นี่ปุ่ม aux 1 aux 2ออกไปสู่ตรงไหนหรือออกไปสู่เช่นว่าออกไปสู่ แอมเพื่อขยายต่อออกไปสู่ลำโพงที่มีแอมอยู่ในตัว ประมาณนี้ ใช้ตัวนี้ปุ๊บก็ต้องมาเปิดตัวนี้ด้วยนะครับเปิดตัวนี้เป็น master ฮะ master ก็ควบคุมตัวนี้อยู่ ตัวนี้ aux 2ก็คือไปใช้เปิดเอฟเฟกก็ได้หรือใช้ ส่งออกทางนี้ก็ได้นี่คือ aux 2ฮะนี่ aux 1 เปิดเอฟเฟกต์ มาถึงเปิดเอฟเฟกต์ก็คือตรงนี้อย่างเอฟเฟกต์เนี่ย นอกจากเปิดตัวนี้แล้วนี่ต้องสไลด์ตัวนี้ด้วยฮะสไลด์ตัวนี้ด้วย เปิดตัวนี้ แล้วก็ ส่งเสียงออกทางนี้ก็ต้องกดปุ่มตัวนี้ด้วยเพื่อส่งเอฟเฟกต์ออกไปสู่ให้ เราได้ยินหรือทางผู้ฟังได้ยิน ต่อมาปุ่ม pan pan ก็คือ pan ซ้าย pan ขวาตัวนี้ก็คือปกติก็ตั้งไว้ตรงกลาง ปุ่ม on ปุ่ม on ก็จะเป็น on ปล่อยสัญญาณเสียงที่เราผสมกันเรียบร้อยแล้ว ออกไปใช้งาน อันนี้ปุ่มสไลด์ปุ่มสไลด์ก็คือเพิ่ม volume นะฮะ volume ก็ดันขึ้นไป ปกติก็จะใช้อยู่ตรงนี้ 0 dB แล้วก็ตรงนี้ ก็คือ มีเลข1เลข2กำกับอยู่ก็คือ กรุ๊ป 1กรุ๊ป2คือตรงนี้ เราจะเอาสัญญาณต่างๆไปใช้ กรุ๊ป อย่างเช่นกรุ๊ป1ไปห้อง1กรุ๊ป2ห้อง2กรุ๊ป ส่วน main นี่ก็เอาไปใช้หน้าเวที หรือลำโพงหลัก นี่ก็จะเป็นลำโพงรองไปพวกข้างซ้ายข้างขวา ต่อมาก็จะเป็นภาค output output ก็จะมี โทษครับ output ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวหลักเลย main output ก็เป็นXLR แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นภาค output เหมือนกันจะเป็น stereo out ก็ใช้ ตัวนี้ control เหมือนกันนะ stereo สองข้าง แต่ว่าใช้ connector แตกต่างกันแค่นี้เอง ตัวนี้ตามลงมาก็เป็น phone ฮะ phone ก็คือหูฟัง เราจะใช้ phone ในกรณีที่ว่าเรา ต้องการเช็คเสียงก่อนที่จะปล่อยออกฮะ ก็เสียบ phone ปุ๊บปุ่มไหนปุ่มไหน ช่องไหนที่เราจะต้องการฟังก็ ฟังปุ่มนี้จะฟังช่องนี้ก็กดปุ่มนี้ก็เสียงก็จะส่งไปที่นี่ตรงนี้เลย แล้วก็ ตรงนี้น่าเป็นมอนิเตอร์ฮะมอนิเตอร์ก็จะเป็น output เหมือนกัน output ก็เป็นออกส่งออกหามอนิเตอร์ ที่เราจะใช้งานเช่นเวทีมอนิเตอร์ ในห้อง control อะไรพวกนี้นะ ปุ่มตรงนี้นี่บอกไปแล้วนะว่าเมื่อกี้ก็คือ aux 1ปุ่ม master aux 1ปุ่ม master aux 2ก็คือเปิดตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นปุ่มอะไรในนี้ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวพาไปดู ดีกว่า ไม่ค่อยชัด ปุ่มขาวๆมอนิเตอร์ฮะปุ่มบนคือมอนิเตอร์นะ นี่ฮะมอนิเตอร์ไปควบคุมไอ้ตัวนี้ มอนิเตอร์ห้องของตรง control ก่อนที่จะปล่อยออกไปสู่ main ฟังก่อน บางทีก็ใช้ phone บางทีก็ใช้มอนิเตอร์ มอนิเตอร์ก็จะฟัง ก็ได้ อรรถรสอีกแบบหนึ่ง ตัวนี้ foot switch foot switch ก็คือสวิตช์เท้าฮะสวิตช์เท้าก็คือ เวลาที่ เราจะ ใช้เอฟเฟกต์ฮะ เอฟเฟกต์ของเท้าฮะ ใช้เหยียบ ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม phone ปุ่ม phone สเตอริโอ กรุ๊ป อ๋อตรงนี้ก็คือใช้ในการควบคุมฟังในตัวนี้ฮะก็คือจะฟังสเตอริโอก็กดก็ไม่ต้องกดถ้าจะฟังกรุ๊ปคือตัวนี้ฮะฟังกรุ๊ป ก็ต้องกดลงฮะเพื่อจะได้ยิน ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว แสดงสัญญาณ ปกติสัญญาณที่เราจะ นำออกไปสู่ระบบก็จะอยู่ที่สีเขียว สีเขียวหรือไม่ก็ตรงนี้ ตัวนี้ก็คือปกติตรงนี้เลย ให้มันดังอยู่ไม่เกินนี้ หรือจะนิดนิดนึงก็ประมาณนี้ ถ้าเกินนี้ไปเสียงจะแตก ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลือก ตัวเอฟเฟกต์24 โปรแกรมอันนี้ ตัวนี้ก็เลือกเอากด หมุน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 หา ตัวโปรแกรมที่มีอยู่ ถ้าเลือกพอใจแล้วก็ จะฟัง โปรแกรมไหนก็กด เลือกตรงนั้น มันก็จะมี โชว์ล็อกอยู่แล้วก็ตัวนี้คือพารามิเตอร์ก็คือความสั้นความยาวของเอฟเฟกต์แต่ละตัว การเช่นว่า เลือก Echo เนี่ย Vocal Echo ก็ ถ้าไม่เลือกเลยก็เสียงก็จะไม่มี ถ้าเลือก หมุนขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็อาจจะเป็น2ลูก low low ยืดหน่อยหนึ่งก็ low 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 อะไรประมาณนี้คืออันนี้คือพารามิเตอร์ แต่ว่ายังไงเสียก็คือจะฟังอะไรปุ่มไหนเพื่อออกไปสู่ระบบให้เราฟังก็ต้องกด on ทุกช่องนะครับ อันนี้ก็ไปดูที่เป็นข้อความที่เป็น Word กันแล้วกันนะ ก็ข้อความข้อมูลของสินค้าก็จะแจ้งไว้ดังนี้ครับเป็นมิกเซอร์อเนกประสงค์สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลาย ก็แล้วแต่จะนำไปใช้มีช่องสัญญาณขาเข้า10ช่อง4 mono 4สเตอริโอ10ช่องทำไม ถึงเป็น10ช่อง4 mono เขาก็เลือกเป็นนับเป็น4ส่วนสเตอริโอ เขาจะนับเป็น2ก็สเตอริโอก็1 2นะฮะ ประมาณนั้น มีช่องสัญญาณไมโครโฟน mono 4ช่องชนิด combo ก็ช่อง combo เขามีแค่4ช่อง combo ก็คือใช้ได้ทั้งตัว XLR แล้วก็ phone jack ช่องสัญญาณสเตอริโอ4ช่อง ตัวเครื่องทำจากโลหะมีความแข็งแรงตัวเคสมันนะฮะ ช่องไมโครโฟนมี D-pre มี pre ไมค์แบบ D-pre ช่วยให้เสียงเบสนุ่ม เสียงแหลมเสียงเบสหนักแน่นเสียงแหลมนุ่ม มีปุ่ม One Knob Compressor ใช้งาน4ปุ่มก็มีช่องไมค์กี่ช่องก็เขามีปุ่ม Compressor เท่านั้น มีเอฟเฟกต์ในตัว24โปรแกรมให้ใช้งานตอบสนองความถี่ Frequency Response ก็ระหว่าง 20-48 ก็จะกว้างกว่าปกติ ปกติก็ 20 ถึง 20 Hz ถึง 20K อันนี้เพิ่ม ด้านเสียงแหลมเพิ่มเข้าไปเพราะว่า เขามี การ แถมโปรแกรมโปรแกรมบันทึกเสียงเพราะฉะนั้นก็เลยขยายตัว ความถี่ ด้านแหลมเพิ่มเติมให้แต่ความถี่ ตรงนี้ก็หมดแล้วเราก็ฟังไม่รู้ละ หลังจากนี้ไปแล้วนี่10 เฮิร์ตซ์ 5 เฮิร์ตซ์อะไรก็มีนะ มันเป็นความถี่มีอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้ยินละ ค่าความผิดเพี้ยนของสัญญาณรวม total harmonic distortion total harmonic distortion 0.03% ก็แทบจะไม่มีเลย ค่าของสัญญาณรบกวนข้ามช่อง cross talk ก็ลบ 78 ยิ่งค่าเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งดี ก็แทบจะไม่มีการรบกวนกันเลย ใช้แรงจ่ายไฟก็คือเป็น AC ละ ก็ใช้ไฟ AC ไฟบ้านเราไฟบ้าน 220 โวลต์ ก็แล้วแต่บ้านประเทศไหนฮะก็ไฟก็ตามนั้น ขนาดก็กว้างก็ 308 มิลลิเมตรก็ 30.8 เซน ความสูงก็ 118 มิลลิเมตรก็ 11.8 เซน ความลึก ก็ 422 ก็ 42.2 เซนติเมตร น้ำหนัก 4.2 กิโลกรัม แล้วก็ราคาอยู่ที่ 23,200 บาท แล้วก็ราคาพิเศษก็ 20,000 กับ 400 รวมภาษีรวมค่าส่งให้เรียบร้อย บริษัทเอเบิลเบเทอร์จำกัดผู้จัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้ก็ มีเว็บไซต์ ชื่อ audioabout.com โซเชียลมีเดียก็ Facebook ก็ www.facebook/chaudioabout แล้วก็ Line แอด ก็จะเป็น Audio Able แล้วก็มี My Shop ถ้าจะให้ทางเราส่งข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ตรงนี้ครับ แอดเข้ามาได้เลยครับ บริษัทอยู่ที่บ้านฟ้านันทวันกับถนนหทัยราษฎร์ครับมีนบุรีกทม โทรศัพท์ 0952327081 ส่วน ถ้าจะแอดไลน์ก็ตัวนี้ก็ได้ฮะไลน์แอดก็ Audio Able หรือมันสแกนตัวนี้ก็ได้ ก็ท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูวิดีโอแล้ว มีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมก็ฝากกด ถูกใจกดติดตามให้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับผม